วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับที่เดินทางมาที่สระแก้วอรัญประเทศนะครับวันที่2ของการสางแค้นนะครับแก๊งลูกตำรวจแก๊งวัยรุ่นทะลุถุงนะครับนะวันนี้เราต้องดำเนินการกับแก๊งเหล่านี้ให้ถึงที่สุด วันนี้นะมีน้องอายุ15นะครับนะมาขอให้ผมช่วยนะครับน้องเนี่ยถูกแก๊งลูกตำรวจ นะบังคับนะกระทำชำเราเขานะแล้วเหตุผลด้วยความที่มันทุเรศมากพวกเยอะนะบอกว่าถ้าน้องไม่ยอม เดี๋ยวจะเอาพวกเนี่ยมาลุมสกรรมน้อง นะเพื่อให้น้องเนี่ยยอมมีอะไรด้วยนะครับซึ่งเหมือนพฤติกรรมมันไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะ ไม่เกรงกลัวเลยนะครับนะน้องเขาก็ไม่กล้าที่จะแจ้งความเพราะเหตุผลคลาสสิกเลยของเคสนี้ก็คือ1ในแก๊งมีลูกตำรวจ อย่างที่2มีพวกเยอะกลัวจะไม่ปลอดภัย ดูสิครับ เหตุผลนี้เลย นะพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยวันแรกเนี่ยคนมาร้องเนี่ย10เคส วันนี้เนี่ยทุกคนถ้ามองด้านข้างจะเห็นว่าเยอะมากมาเยอะผลงานของแก๊งเนี่ยนะครับนี่คือเคสแรกที่มาวันนี้นะครับน้องอายุ15แต่ยังไม่หมด มีอีกเคสหนึ่ง ที่มาขอให้ผมช่วยเหมือนกันน่าสงสารเหมือนกันนะแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจของแก๊งนี้ นะครับก็คือตัวพ่อนะครับมาขอให้ผม หาความเป็นธรรมให้น้องอายุ16นะครับถูกแก๊งลูกตำรวจเนี่ย นะมากันหลายสิบคนนะครับลุม ทำร้าย จนน้องเนี่ยจากโลก นะครับจนน้องเนี่ยเสียชีวิต นะซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะในส่วนของ น้องเองเนี่ยไม่ได้รับการเยียวยาใดๆทั้งสิ้น นะครับจากฝั่งของผู้ก่อเหตุนั่นคือแก๊งลูกตำรวจเนี่ย นะไม่พอ นะตอนที่เขาอยู่ที่วัดกำลังจัดงานอยู่ ไอ้กลุ่มนี้ เอาบึ้มไปปาที่งาน นะเอาระเบิดไปปาที่งานเขา นะไปยกนิ้วกลางให้เขา ไปเบิ้ลเครื่องใส่เขา ไปข่มขู่เขาว่าจะเอาน้องจะจบชีวิตน้องที่เป็นลูกเขาอีกคนนึง ซึ่งเฮ้ยมันไม่มีพฤติกรรมของความสลดเลยนี่หว่า มันไม่สลดเลยมันไม่เกรงกลัวไม่รู้สึกผิดบาปกับสิ่งที่ทำลงไปเลย แล้วมันเกิดอะไรต่อมา นี่ครับไอคนที่ก่อเหตุ ทำร้ายลูกเขา ก็มาทำป้าบัวผันเสียชีวิตอีก นี่ไง นี่เราจะปล่อยกันเป็นแบบนี้เหรอครับมันจะต้องมีคนที่เสียชีวิตแบบนี้อีกกี่คน เรื่องราวเหล่านี้มันถึงจะได้รับการแก้ไข มันถึงจะจบลงเสียทีเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะเอาจริงเอาจังกับไอ้กลุ่มมนุษย์ทะลุถุงพวกนี้เสียที นะครับนะทุกคน ที่ ต้องจากโลกนี้ไปเนี่ย ตายฟรีนะครับ รู้ยังเนี่ยทุกคนเนี่ยพ่อเขายืนอยู่เนี่ยไม่ได้เงินเยียวยาสักบาทแล้วมันก็ไม่คุ้มค่า กับ สิ่งที่เสียไป ไม่พอวันที่เกิดเหตุ มีน้องที่อยู่ในเหตุการณ์อีก2 คน คนหนึ่งถูกมีดสับที่แขน สับที่ขา แขนหักขาหัก น้องบอกว่าตอนนี้ เรื่องยังเงียบอยู่เลยไม่ไปถึงไหน เรื่องยังอยู่ที่สภ.อยู่เลย มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ผ่านมาเกือบ2 ปีอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย มันเป็นความไม่ใส่ใจของใครหรือเปล่า นะ แต่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลส่วนนี้นะครับส่งให้กับทางท่าน รักษาการผู้กำกับเป็นท่านรองผู้การนะครับให้ท่านช่วยตรวจสอบแล้วถ้าเรื่องมันยังค้างคาอยู่ ก็ขอ นะก็ขอให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไข